เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาล้างหน้ากันเถอะเนาะเพราะว่ามันเยอะมากหนามาก เดี๋ยวไอตาจะใช้ตัวนี้เลยจ้า Aqua Plus Purifying Cleansing Water ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็น cleanser แบบน้ำจ้า เวลาจะใช้เราก็เปิดเปาะแล้วเราก็เหยาะลงสำลีแบบนี้ เช็ดได้เลยโหเช็ดออกมาเยอะมาก ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเช็ดหลายทีเนี่ยไม่แสบผิวไม่แห้งตึง แล้วก็แม้แต่เครื่องสำอางกันน้ำเนี่ยก็ออกสะอาดหมดจดเลยจ้า เดี๋ยวตาขอล้างหน้าต่อนะคะ ด้วยตัวนี้เลย Aqua Plus Skin Soothing Milky Wash นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นโฟมน้ำนมจ้าที่มีความอ่อนโยนกับผิวมากๆเลย เนื้อจะเป็นน้ำนมนะคะ เวลาที่เราล้างไปบนผิวเนี่ยสามารถขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดเกลี้ยง แต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึงจ้า ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่าย ผิวมันหรือว่าผิวบอบบาง ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่เป็นสิวบ่อยๆ ถามกันมาเยอะๆว่าเป็นสิวทำยังไง อย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดนะจ๊ะ